AIS ได้เปิดเผยว่าได้มีการยื่นข้อเสนอเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ไปเมื่อประมาณ สามถึงสี่ เดือนก่อนหน้านี้ เพื่อให้ทางต้นสังกัดก็คือค่าย วาย จี ของลิซ่าพิจารณา ล่าสุดนะคะได้รับการยืนยันกลับมาว่าขอปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ เนื่องจากว่ามีดีลใหม่กับรายใหญ่ซึ่งในทางธุรกิจถือว่าเป็นคู่แข่งของ AIS จึงไม่สามารถรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ AIS ต่อไปได้ ทั้งนี้นะคะผู้บริหารของค่าย AIS บอกว่าทางค่ายอยากจะร่วมงานกับลิซ่าและผลตอบรับ สาม ปีที่ผ่านมาได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนคลับของลิซ่าและผู้ใช้บริการ ดังนั้นจึงต้องการให้ลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์คนต่อไป แต่เมื่อต้นสังกัดของลิซ่าแจ้งยืนยันมาแบบนี้ก็ต้องเคารพการตัดสินใจ ทั้งนี้นะคะ หากพิจารณาจากดีลใหม่ของสาวลิซ่า ซึ่งในตลาดก็มีอยู่ไม่กี่แบรนด์ที่หลายคนอาจจะพอคาดเดาได้ ซึ่งอาจจะเป็นคู่แข่งในด้านการตลาด หรืออาจจะเป็นบริษัทแม่ที่ใหญ่กว่า AIS ก็เป็นได้ ยังไงก็ต้องรอกันต่อไปนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วค่ายเบอร์โทรศัพท์เจ้าใหม่นะคะ ที่ลิซ่าไปเป็นพรีเซนเตอร์จะเป็นค่ายไหนก็ต้องติดตามกันนะคะ